สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำหมูพันมันฝรั่งทอดนะคะ เมนูนี้นะคะเหมาะจะเป็นของว่างอาหารทานเล่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะมันฝรั่งนะคะเราจะนำไปปอกเปลือกนะคะนำมาหั่นเป็นแผ่นนะคะ ค่ะหั่นเป็นแผ่นเสร็จแล้วแล้วก็นำมาหั่นเป็นแท่งอ่าซึ่งจะเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ ค่ะหั่นเสร็จแล้วนะคะก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ค่ะเมื่อเราล้างน้ำสะอาดดีแล้วนะคะ จะนำไปต้มนะคะอ่าน้ำหนึ่งลิตรเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะนำมันฝรั่งไปต้มนะคะอ่าต้มไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แค่พอสุกก็พอนะคะ ค่ะเมื่อใกล้สุกแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยนำไปพักไว้ก่อนเลยนะคะ นำแครอทนะคะมาขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปสับนะคะ สับให้ละเอียดเลย ค่ะขั้นตอนหมักหมูนะคะ เราจะใช้หมูสองร้อยกรัมนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะตามด้วยแครอทที่เราสับละเอียดแล้ว แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ค่ะแล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนกว่าส่วนผสมนะคะ จะเหนียวเข้ากันดีเลยนะคะ ค่ะนำมันฝรั่งนะคะที่เราต้มแล้วนะคะนำมาพันกับหมูได้เลยนะคะ ค่ะปั้นดูให้ดู เพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะเมนูนี้นะคะเด็กๆชอบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเมื่อเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวทอดกันได้เลยนะคะ ค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ค่ะเมื่อกระทะร้อนแล้วเราค่อยๆหยอดลงไปนะคะ ค่ะเวเวลาทอดนะคะก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งของเรานะคะสุกมาแล้วนะคะ ค่ะใช้เวลาทอดแค่แป๊บเดียวแค่อ่าหมูสุกมีสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เห็นไหมคะสีสันนะคะน่าทานมากๆเลย เราไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะทานคู่กับซอสพริกซอสมะเขือนะคะ เมนูนี้เหมาะที่จะเป็นของว่างอาหารทานเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ไว้ต้อนรับแขกได้นะคะ สูตรและวิธีการทำนะคะจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ